ตอนรับเพื่อนพี่น้องครับ มาประกบควบคู่กันกับสาวหมอลำยังก่อนหมอลำเพชรชลา มื่อนี้มาเป็นผู้ใดมื่อนี้ เสียงใส <laughs> มื่อนี้มาเป็นคุณแม่เอียงก่อนหมอลำกิษณาน้อย <laughs> หมอลำกิษณาน้อย เอาสวดสวดต่อฟังต่อโล่งแล้ว
เป็นผู้รักษากฎห้ามเกินเวลา ผู้รักเวลากะแล้วแต่ ผู้รักษากฎสิกำหนด
เฮ้ยบ่มีมาตรฐานตอนนี้
ตีละครั้งเอาตีละครั้งเอาปานสิตีมวย
ตีละครั้ง เช็คเช็คตีละครั้งดูปานหลวงพ่อย้ำตีหนึ่งกะตีตีสองกะตี ห้าทุ่มกะตี กระจังแต่ว่าเป็นอย่าง เป้าขึ้นก็ได้สิเอาไปหลายก็นี่ แล้วว่าโลกไอ้โลกไอ้โลกจริงทำมนทำมนุนเป็นกฎหมายขยายออกเป็นวรรคมีหกหลักการตั้งเสรีภาพลาบเลียง แล้วว่าเสียงเอ้ยเสียงเสียงสนั่นบรรลัยประชาชนชาวไทยกันนิยมสมพร ราษฎรชาวไทยให้มีใจสามัคคีฮักกันไว้ เดินน้องพี่ ชาวไทย โอละนอ นอ ฮานวน เอาละนี่ละเด้อไม่ใช่เขาเอื่นว่ากำใช่หน่อยลำอร่อยเสียงหวานนี่ละกำใช่หน่อยลำอร่อยเสียงหวานเป็นเนบอลำมานานผ่านมาหลายหานภาคอีสานเนื้อไตไทยแลนเขาสาชื่อกำใช้ดอกป่าจำหน้าหาไปการทางลำผมนี่ก็บ่เคยได้งานเนาเขาลือบ่ลำบือสาลาข้ามภาคอีสานเขายองซื้อเรือพอกำใช้นอโลเอ็ดคำบ้านอยู่เบาเพื่อนการต่อสู่ลำลองของใจมากแบบใดกะลำใดยานแต่ตายป่าเรื่องเวใสทัศนกพานมาจนดับไปลำมาหลายแฟนไทยแลนแดนมิงเสียมากก่อนมักสิ่งเบตลิดเฮ็ดได้ของมายาบอกตายบ่ผุนดีพุนลายสูงต่ำดำกาพัดนันเดือพัดเนตนาการลำคำคืนยืนปฏิฟังก่อนฟังเรื่องการเมืองพุทธศาสตร์ความสามารถทิศใดไผทาแห่งสนสิมักซออันมาคนธรรมะสนน้ำหรือว่าสิทำคนฟังดังสมอมยิ้มให้กินกับบอนซุ้มนอนลูกหนังผู้มักฟังมักก่อนจะใจหอนบ่โดนเดี๋ยวนี้ลำเริ่มต้นยกหนึ่งหรือสองทั้งหมอแค้นแม่นหมอกองคองกันหันจาม หันเจ้ายานตะหนาวซุ้มเจ้าเงานอนแห่งตื่มยานาเสลึกกำใช้นวเจ็บจอยคิดเอาบ่วันแก่วันเถ่าเศร้าทาวาทียุคเทคโนโลยีมหากรรมลำสิงปานละว่าเปียงเข็มหน่อยจับลิมสิมเบิงเปียงเข็มหน่อยจับลิมสิมเบิงยานเด้อพอยานเด้อแม่ยานบ่ถึงคืนก่อนลำฟอนอ่อนกายยานถือคู่น่ะขี้ไล่สิ่งนายหนีมือคอยดูเด้อแฟนเชื่อไปได้สิดีนานดีน่ะหลายแต่ศรัทธาเพิ่มเสริมราคาต่อละเบิดหมอเสียแจ้งแข่งหน้าดังหีโอแข่งหน้าดังหี เอาอันนี้เป็นก่อนบอกบ้านอยู่โอนอนบอกบ้านฟังไซแห่บ้านแผ่ไซบือบ้านพื้เผาอำบ้านตอมผาเหี่ยวลูกไส้ลากำชัยนี่เกิดอยู่ไสเกิดอยู่บ้านน้องตาไก่เกิดตำบลสีแก้วเด้อแม่เด้ออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดให้เจ้าเด็ดไปใส่มาลำให้ทันทีว่าสันว่าเอาขันอยากได้หมอลำดีให้ไปจ้างติดต่อว่าสันว่าเนาะแม่เนาะเอาฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้นะครับมาหอดมาถึงแล้วก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนเสียไปหน้ามาหลังกราบสวัสดีญาติพี่น้องกราบคารวะกราบนมัสการท่านไปยังพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อหลวงพี่หลวงเน้นทุกรูปทุกองค์นะครับต่อรองลงมากราบสวัสดีไปยังคุณแม่นะครับด้านหน้าเวทีทุกท่านญาติพี่น้องผู้มานั่งฟังลำมาให้กำลังใจหมอลองหมอลำในมือนี้ก็ดีนะครับเนาะหมอลำก็มากหน้าหลายตาถือว่ามือนี้เอาบุญร่วมกันนะครับคืองานบุรพาจารย์นะครับเพราะว่าสิบุรพาจารย์หมอลำกะแมนนะครับของหมอลำทุกจังหวัดที่มาร่วมกันในมือนี้นะครับเนาะเอาบัดนี้บ่ลายายห้างกันละกันครับ เอาล่ะครับเนี่ยแม่เพื่อนว่าการลำนี่มีทั้งดีทั้งซัวมันหลดเป็นเอเล่ปนเข่าใส่กันเพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัยบางที่ผมลำไว้บ่ถือใจลงป่าบางที่ผมลำซาบ่ทันใจคนนุ่มกะยาเป่าโอดาปล่อยใจน้อยง่ายไหลสิคอยยับคอยใหญ่ถ้าฟังก่อนโดนโดนดึกสมควรดึกสมควรบอลนี่จังมาบานหมอลำลงหันเมื่อนอนจังว่าคันอยากด่าอย่ามาเศร้าลงหันจังด่ามันบักผีปอบมึงเอ้ยบักกำใช้เนี่ยกับบักคาคันดาโลกขันยามนี้ขอเด้อพอขอเด้อแม่ขอตะเวลาลำยาดาเด้ออดไปคือจังโบราณบ่ได้ยินละตัวคนว่าอดซาซาจะได้พาเนียมงามอดซาซาจะได้พาเนียมงามจังเนี่ยว่าอดอดไปอดอดไปอดไปจนใจขาดในค่อยโอ้โหคอยยังเสียได้ถอนคำลำมือนี้ดีสวยอดเอาเธอเด้อพอเธอเด้อแม่ถือว่าเป็นงานเฮาหอมกันโดยดามให้มันงามงามไปใต้ห้องน้องปีลำบอดีเทือนนี้ก็จะเป่าดานปล่อยเสมาแก่เถื่อละเสมาแก่เถื่อละ สวัสดีคุณแม่ด้านหน้าไว้ที่จะมันนังเทียงทีรีถึงใส่แมสปิดขาวพอเหาะเพียอยู่แม่นหันใจออกบ่แม่ เอาล่ะเด็กสมควรพ่อหาวสาวลงรถก่อนแข้งแต่งจรวดออกอ่างกลางหันยาล้อถึงบ่ได้พบพอคงได้อ่านภูมิประวัติขัดไปก่อนมาลำนำลุงสูงสื่อละวังดื้อทางผลคนกูผู้สิตอบนึกยุนดอกพ่อเอ้ยนึกนี่ว่าชอบจังรู้เหรียญแล้วจังทำการทางล้ำหลับอภิษว่านั้นมาต้องอ่านคนละวักนักไปคนลังทางห่างกันข้าวมือคือกะลำข้าวนั้นสำคัญภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ท่องแถวมาแล้วไปกูคือก่อนล้ำความรู้ทุกตัวสารนะพวกเจ้านายครูขั้นถูกคนควรรู้เวชากูมีไว้ในใจบ่เคยย่อนต้องมีก่อนประกอบไว้ไปกะลูสู่คนทั้งคนนั้นละกะลูกศิษย์ตนอาจารย์ผู้ลำลือสิหาคนมาคือหมอดีหมอดีอยากสิมีมาได้ปะละละใส่ลำได้ไปลำลือเตยส่งลำนันแนวลำเตยขอกเตยวงหรือละผู้ไทยพำมากุลานให้หาบถุงหรือนั้นแล้วละสิมักแบบสูงมักแบบสูงกระลุงนิ่งตุงติงมักแบบเพ่งเขาจัดกะว่ากะละฮ้อนบันฮ้อนบันสีพันดอนมักกะสลับกันเตยศาสตร์บัดทางลำบ้านก็บ่มีต่อยตำไทยไป เอาหมอลำผู้ยิ่งขึ้นหลายหนาทีแถวบัดนี้ <laughs> เอาฉะนั้นแล้วมื้อนี้บ่ว่าหลายใหญ่ห้างนะครับเข้าสู่บรรยากาศการล่ำใส่กอง ใส่พินใส่เบสขึ้นมาเอินว่าหมอลำกรประยุกต์ หรือว่าหมอลำกรกับแมนนะครับเอาฉะนั้นแล้วแบ่งภาคแบ่งส่วนนะครับการล่ำใส่แค้นอย่างเดียวกับมีแต่ล่ำบ่มีหย่อนบ่มีปอนกับกินปนบ่มีผักเนาะแม่เนาะเอาฉะนั้นหลายอันหลายอย่างฉะนั้นแล้วแบ่งภาคแบ่งส่วนเนาะแม่เนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า บุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม่ดอกพากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มบ่หวนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินยาวใส่แค้นแล้วบัดนี้ยาวเสียดนตรีเบิ่งว่ามันสิดีขึ้นหน้าหรือมันสิลาถอยหลังหมอลำดีแพ้ข้อหมอดีแพ้เจ้าของหัวยองแพ้หวีสาวผู้ดีแพ้เงาะป่าสละลา หน้ากินตังคนเฮานี่มันบ่คือกันเอาบัดนี้ยาวลงไปหมอแค้น เอาหันนี่พอละตะมอหรือแม่นซ้ำนั้นสากรเดือลุงซ้ำนั้นสากรเดือลุงละที่ จุงก่อนหลังเราพอฟังมันยืนสิเดินไปหน้าหาก่อนละวันต่อเดินไปหน้าหาก่อนละวันต่อเอาลันนอลันนอหันนี่หันเนี่ยมาฟังบันบอนเดิน เอาหันนี่นี่ละกำเด้อแม่นใช่หน่อยเสียงกับพลอยลำดีนักนั่นเดิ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 นนักกะเบียทางลำทางลำทางละมาต่ำคนพอดีขึ้นเวทีเด้อแม่นมาแล้วมาแล้วคนกระเซวเนียนอังทั้งผู้ยืนพองนั่งละพอปอนปองปอนปองปอนนอนแล้วก็ตื่นมาการลำผมเด้อแม่นนี่นาอันนี่นาแปลกมูทัศมัยซาเหลือไว้เหลือไว้พอดีเห็นพอดีทาที่ฟังได้ไผเด้อพอได้ฟังลำไข่ฟังลำไข่สิบขึ้นก็บ่เปิดอยากตะเลิดหอดปานไปจางเถื่อสอง เอาเด้อผู้นี้ละพอเด้อมาพอเด้อละแม่นปานนี้หมอลำดีเด้อสีได้ยาวได้ยาวได้ยาวเด่นนอนวันเอ้ย เป็นเด้อเมียจังหวะตึมตึมตึมตัวละตึมตึมบ่เศร้าสมโพต่อละมานั่งฟังก่อนยานั่นเด้อละที่นี่เมื่อนอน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 นั่งฟังอวดไปขอเป็นคอยได้ละดวงดีมีชูรับลงมาเด้อแม่นตรงตัวละบาตรงตัวฟังเรื่องบาปุนกำไฟพุ่นคนนมจุงจีกำไฟพี่คนนมจุงกันมือนี้แล้วก็มาฟังลำมาละฟังลำมวนกันละถึงหันเชิญละทานอยากเป็นหางเครื่องเชิญเด้อทานอยากเป็นหางเครื่องอย่าให้เกิดเรื่องตีขานากันออกจากหาละดังมวนฟังดีสามัคคีแม่นทั้งหญิงว่าทั้งยิ่งตลอดความไส้พร้อมซ้อมดูแล้วคือซุ่มเถ่าแม่นั่งยุแก่เด้อแม่นกำพุ่นนั่งยุแก่เด้อแม่นกำพีกำพีตาสิ่งซองมาอยากเห็นหน้ายาประโยไก่ลายเห็นหน้ายาประโยไก่ลายมาเด้อพ่อมาเด้อแม่มาเด้อพ่อมาเด้อแม่ เอาหันนี่เด้อยาแม่ยุพโยไก่ไหลยับมาฟังเด้อแม่นกำชัยผู้ลำถึงหันผู้ต้องการนี่แม่นลำสิงแม่นลำสิงยับมาผีเน่ลำสิงยับมาผีเน่หลายจังหวะแท่แท่หมอลำให้สูงไป มันยังลืมยังอีกบัดนี้ ลืมเกือบ เฮ้เฮ้เฮ้ เจ้านำลงไปหมอแคน หมอแคนนัดเอลซิง
แม่นเอวซิงหมอแค่นัดเอวสวิง
เอลหยังกว่า
เอวสวิงสปริงนี่ละ
เอลสวิง เอาลองเบิ่งดูเอลสวิง เอาเด้อผู้นี้ลาพอเด้อกะพ่อเด้อแม่นปานนี้หมอลำดีเด้อสีได้เตาลาผู้สางโยกำนันกำนันละหันหน้าเบิ่งชายโยทุกไข่เว้นรอบเวทีฟังดนตรีเด้อหมอลำก่อนลำก่อนม้วนไหลเขาสิงย้ำเพลงลองสาวนางเต้นใส่บัตรนี่ไก่เด้อแม่นจากแล้ว จากแล้วงานหนาพบกันลาทุกทละทุกทุกทะทุกทุกท่านพ่อแม่เอาอาพอสัทธาแม่สัทธละวะสัทธาผู้ทำบุญสั่งบุญน้ำอยู่น้ำสูน้ำสูงน้ำสูงน้ำสูงให้ปลาสงเด้อแม่นมาดแมงมาดแมงน้ำเจ้าผู้ทำให้เลือดลำคำลูกหลานเหลนเงินทองไหลลังมาคือน้ำย้ำนอนละฝันดีโตเมนโตเมนโตแมนถือกลอตะเลเงินล้านใส่ถุงปูพี่น้องได้อยู่อาศัยหมอลำไล่จากไก่วันนี้สุขีมันน้ำกันมันแก่นลาแฟนบักอายงานหน้าพบกัน ได้จากหน้าที่แล้วใกล้ได้ลงไปใส่หลับผู้กำกับเวลา เพราะมันไปกำกับอาหารอื่นหรอบ่บัดเนี่ย เอามาบัดนี้มื่อนี้ ประกบครูมากับอาจารย์เข็มทองเสียงใส อะ ฟอนพี่ฟอนนอนซ่อนผู้เสียขาวๆเด้เนาะสมาฟอนงามกว่ามาล่ำเนี่ย สุดยอดครับ เอาหันนี้ลำวันนี่ก็มีสามโอกาสซุ้มและพ่อเฒ่าฟังเรื่องโลกทำถึงปลายกำขุนนกจุงจีสติสาวงามชอบเพียงขอได้แต่ต้องให้เวลาป่านหมู่แต่ต้องให้เวลาป่านหมู่ผู้นมกาผู้เฒ่าใจเจ้าต่างกันผู้เฒ่านั้นใจเที่ยงไปหาสัตว์สันนาเด้อแม่นคำสอนคำสอนพุทธองค์ตัดไปเพื่อเด้อพอเพื่อเด้อเมียอยากไปถึงสวรรค์พุ่มยมราชพ่อบังอาจเท่านี้คอยถ่าหลับลองเฮาแล้วก็ต้องสั่งแต่ความดีเฮากันต้องสั่งแต่ความดีรักษาศีลในมันฟังธรรมมาแล้วฟังธรรมสุขมันแรงสบอต้องเอาหลายขอพุทธพระองค์พื้นว่าหลายขอพุทธพระองค์พื้นว่าเอาแต่ศีลหาก็พอแล้วเรื่องศีล เอาบัดนี้เว้ามาฮอดหมองนี้แล้วคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วเฮาเช่าศาสนาพุทธบริสุทธิ์จิตใจบ่ค่อยเงียงเอียงไหวสวัสดีครับ ฟ้อนน้ำกันครับ อ่อนซ่อนหยาดที่ทำทุกตัวนามาทำบุญน้ำกันเมื่อนี้ขอให้ได้บุญกลับไปเยอะๆทุกคนกันแล้วกันนะครับ ขันให้สุขคนโดยใหญ่เด้อผู้บ่ได้มันหนาลา ขอบคุณครับ เอาให้หมอลำฝ่ายยิ่ง แล้วก็หมอแคนอาจารย์นักดนตรีขอบคุณหลายๆครับขอบคุณไอ้ไส้กำไฟทั้งบุญน้ำครับขอบพระคุณ ทางทีมงานไทยถ้ำทางช่องบุญมีทีวีด้วยนะครับแล้วก็ทางคุณครูตะวันด้วยนะครับ
อันผู้ดีเปียกคือหลังหันมาเอาน้ำมูนะบ่ได้เนี่ยอัน
ขึ้นมาเด้อ โอ้ผู้ดีดพินดีดอยู่หลังหัน แบ่งกันก็ได้ล่ะเอา โอ้บ่ต้องแบ่งมาเอาไหม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอให้ได้บุญร่ำร่ำรวยๆกลับไปเยอะๆให้ถือสามตัวตรงๆงวดสีมาเด้อครับเด้อ แม่อะไรนะครับ แม่หวาปราบองนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ
มีมารยาทดีแต่ว่าเสียนิสัยอย่างเดียว
เอาละเอาละพอแล้วพอแล้ว เอาเงาไปบัดนี้
แฟนประจำบ้านป้าบากตัวนี้จำได้ปานยัง
แฟนประจำบ้านป้าบาก ใกล้เราไปพี่อ้วนใกล้เราไป เฮ้ยกระเตือนกันก่อนได้ไหมเนาะว่าเป็นว่าบัดย่ามสิเศร้าจังมาตีเขากะตีก่อนเที่ยวหนึ่ง เอาบัดนี้บอกโมหอดมองนี้แล้วเอายาวเดินลงเอามองไหนบัดนี้ผาแดงอยู่ใสนางไงอยู่ใส ผาแดงเกิดอยู่เมืองผาพุง นางไงเกิดอยู่ใสนางไงอยู่เมืองหนองหาน เอาตอนไหนบัดนี้เถาแม่เอาตอนมักกันแท่งกันตะบะบ่ได้กันจนกลายเป็นตำนานรักสามเศร้า เฮ็ดให้เมืองหนองหานล่มจมอยู่ใต้แม่น้ำจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเอาเว้าเลียงตำนานเอามองไหนบัดนี้เอามองเฮ็ดบังไฟบ่ขึ้น เมืองบ้านลงหลวงกันละกันครับ สิเฮ็ดหยังก็ต้องถามหมอแค้นก่อนได้เพราะว่ามาแต่ละคนละทาง เอานิทานฝากตอน กระตามมาคุณแม่กันละกันครับ เอาหันนี้ค่อยฟังเรื่องผาแดงนางไอบอนนันเดือบังไฟบอนเกละเมืองบันนางเอาเพียงบ่ได้เจ้านางไอไปของน้ำตาน้องดื้อแม่นลิ้นไหลแม่นลิ้นไหลอาบลงห้ำแก้มผาแดงนั้นละกระเบิดคำเบาเบิดคำเบาน้ำนั่งให้หำผู้กำนันเดิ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 นกำนันเดืออย่างบอนใดเดือแม่นอยู่สอดไปนอนเกียงกอมสองในคืนนี้ทำนั้นแล้วทั้งให้พี่และน้องบ่ได้ห่วมเคียงหมอนในคืนนี้พี่สิขอนอนนำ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 บ่พานางจวนแจงจนละว่าแสงดื้อแม่นท้องผลท้องผลสวยมันมือใหม่บอนนั้นดื้อสิจากกันไปนับตั้งแต่เมื่อนี้พอละได้สั่งความพอนั่นแล้วพอบังไฟดื้อแม่นบอนขึ้นสมปรารถนานึกพี่ละจึงเบิดดื้อแม่นความหวังแม่นความหวังจากนั่งไปแล้วเสียชื่อเสียงเมืองบานผาโพงนักกะเลดเป็นเหตุให้พี่นี่ไก่แก้วดอกไอ คำ พี่น้องเอ้ยบุญเลิกแล้วเสียงแก้วสั่งสาวเบาสั่งสู่เสียงทรงสาวดาละสาวไข่สิเตาขึ้นเมื่อบานไผกะขึ้นเมื่อห้องปางท้องของเก่าเหลือแต่พระบาทเจ้าพระแดงเท่าดอกเบาบา เขาไปหานางลาสาวงามแก้วไอเท่าผาแดงให้สะอื่นสิขึ้นบ้านเฮ็ดจังใดร้องไข่เบาเบิ่งก่อนนะ มันอย่างน้อเดาข้างที่ทั้งนั้น เอาสมมุติน้ำตามท้องเรื่อง ให้คุณแม่เข็มทองเสียงใสนี่เป็นนางไอ ผมนี่สิเป็นเท้าผาแดง อันนี้เป็นหยังก่อนเป็นมาเฮ้ยเป็นพังขี้ เป็นมาซะ <laughs> เอาฟังลำ
คันมานางไอรุ่นนี้จะใส่ขี้มาเถอะ มันจิเปื่อยติดอ่าน
มันบ่เปียดอกละไอแซ่แข็งมาแล้ว ฟังลำลองกาฬสินธุ์จังหน่อยครับ เรามาบัดนี้เนาะยาเมอานิจจาพระแดงเสาเงานั้นด้านปานของทัน แม่นเท่าเสียเวียงวังเสียเงินทองไพบานบ่ปานเท้าสิห่างนาง เห็นบังไฟพี่แตกมั่งคือสอนแลนมาต่ำเสียดายดิ เสียดายคำเพลงอวนไอ้สมอนได้นอน เธอ ปาทูนั่งไงสมาเหลี่ยมยบยบหยับหยับเป็นตะลุ่ยแท้
ลูกกษัตริย์ลูกกษัตริย์
บุญของเธอกับของไอ้บ่สมกันปันเขข้างเว้นจังมาพามังให้เป็นห่างตั้งแต่ไกล นี่ละเนาะเพื่อนว่าอันแนวไม่บ่สมปลายปลายหน้าทุ่มบ่สมลีปีบ่สมขันหน่วยกวยกระบวยห่างสิห่างโอ้โห ไอ้นางเอ๋ย น้องเป็นคนผู้กูโตของพี่เป็นคนดำแนวทองคำกับของปลอมมันคู่กันบ่มี อะไร หัวขิงไข่ไก่หัวหวานงูทำท่านไก่จากสูงเตียงบ่สมใสมุงหัวยงสิห่างวี ไอ้นางเอ๋ยบ่ได้น้องศาสตร์นี้ที่ไม่จังเห็นกันสร้างกุศลให้มันคันห่วมกันในเรือน้อง ขันพนังเป็นเหพีผาแดงสิเป็นของหาป่าสิมาใส่ไปเห็นกันชาติไหมไอ้อย่าลืมบักอายผู้ไม้ซ้อนมิ่งสมอน ไอ้นางเอ๋ยขันน้องเปรียบดังก้อนขนมตอนอยู่ในจานเพสิกืนลงคานผ่านลงไปในทอง บ่ให้ไผมาจองเจ้าเอาพนังไปสอนกู เสียดายเด้อพี่เสียดายมอมสู้ โอ้ยพ่ออยากให้ แม่อันป่วยตายโอ้ยพ่ออยากให้ แม่อันป่วยตายสายแนนทาง โอ้ยเล่นไพ่เสียเมียมี สู้ ไป บัดนี้ ลานางไอเอ้ยนี่ละหักกันแพ่งกันแต่ว่าบ่ได้กัน เฮ็ดให้เมืองบ้านล้มหลวงตอนบังไฟไอบ่ขึ้นบ่ได้ทืนนางไอซะแล้ว เฮ้เฮ้ เอาคนเฮาหักกันแต่เป็นบ่าวเป็นสาวก็หักกันดีอยู่ดอกเนาะเมียเนาะแต่ว่าเฒ่ามาเหลียวเหลียวเบิ่งบ่ได้ก็บ่จบบ่งามแต่ตอนหักกันใหม่ๆนี่เห็นมองใดก็งามก็ดี เช็คเช็ค คุณพ่อลุงพงษ์ดูอันไม่ด้วยนะครับมันเป็นขาดสัญญาณ เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำเมียเด้อมาพ่อเด้อละแม่นป่านนี้หมอลำดีเด้อสีได้เงาเพิ่นว่าสั่งเด้อแม่นขันนี้สั่งขันนี้คนเฮากะบ่แน่กะบ่แน่กะบ่แน่เด่นนอนวนยืยผู้เฒ่า ก้าวไว้ ก้าวไว้ละครับนี่แม่นจริงแต่ละมานี่เด้อแม่นบ่มุมแม่นบ่มุมเกิดแก่เจ็บตายมียาหลายเด้อแม่นโรคหลายแม่นโรคหลายป่วยมายาแก้สัมปะปีเด้อแม่นแนวแย่คนเฮาเฒ่าเมอายุเบื่ออยู่เรื่อยอยู่เรื่อยตายเคียงบ่เลือสังขารคนเด้อแม่นทุกเมื่อนับไปโลดบ้านตายบ่ได้หลายเด้อแม่นเกินคนคือมือคนสมัยนั้นอายุคนเด้อแม่นมันสะไปถอยลงตามสู่อันตามสู่อันตามสู่อันเด่นนอนวนยืย ว่าจังไดก็เบิดแล้วว่าที่เวลา เอายาวลงล่าพี่น้องกันแล้วกันครับ ยับมาหมอแค่หนาวสู้เอวปะนี่ โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ อย่าเสียเหตุให้นั่งไอใจแตกเด้อเหมือนนี่ เอาเด้อผู้นี้ละพรเอาเด้อผู้นี้ละแม่เด้อมาพอเด้อละแม่นป่านนี้หมอลำดีเด้อสิได้ตาเอาได้ตาเอาได้ตาเอาเด่นนอนวลเอ้ยลาผู้สาวอยู่กำนันกำนันละหันหน้าเบิ้งชายโยทุกไข่เวียนรอบเวทีฟังอรุณตีเด้อหมอลำก่อนลำขวัญมวนไหลเขาสิ้นย่ำเพียงร้องสาวนางเต้นใส่บัตรนี่ไก่เด้อแม่นจากแล้วจากแล้วงานหน้าพบกันลาทุกทละทุกทุกทละทุกทุกท่านพ่อแม่เอาอาพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาละวาศรัทธาผู้ทำบุญสั่งบุญนำอยู่นำสู้นำสุงนำส่งนำส่งให้ปลาส่งเด้อแม่นมากแมงมากแมงนำเจ้าผู้ทำให้เลือดลำคำลูกหลานเหรียญเงินทองไหลลังมาคือน้ำย้ำนอนละฝันดีโตแม่นถือกล้อตะลีเงินล้านใส่ถุงฝูงพี่น้องได้อยู่อาศัยหมอลำไล่จากไก่วันนี้สุขีมันน้ำกันมันแกนลาแปนบักไองานหน้าพบกัน เมื่อยามเสียงลำจบเมื่อยามเสียงลำจบในหัวอกพี่นี่สลายสาวสาวนั่งเรียงลายสาวสาวนั่งเรียงลายพี่บายบายขอลาทีเมื่อก่อนเชียร์คะแนนลำกับแขนได้สุขสันลำซิงกันทุกวันให้สุขสันนั้นจงเจริญฟังแล้วอย่าลืมพี่มีงานหน้าให้ไปถึงฟังแล้วคิดคำหนึ่งจดหมายถึงหนุ่มลำกอน สาวเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ย ฮะเอ๋ย สาวสิงอยู่ทางนี้สาวสิงอยู่ทางนี้ให้อยู่ดีกันทุกคนผมกลับก่อนนะทุกคนผมกลับก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งบ่นว่าอยู่ นอน สาวผู้ดีทั้งนั้นสาวผู้ดีทั้งนั้นให้หันมาเด้อแม่นยิ้มทรงอายสิลงกะละแม่นแล้วนามแล้วนางานนาพบกันโยกำนั้นโยกำนี้เองกำนี้ทุกทีละเบิดถึงกำหนดเวลาจากกันเศร้าไว้เสียไก่นางนองนอนของถาพี่พ่อดีแล้วเจ้าเศร้าไว้เสียบ่เดินเศร้าเถาะเมื่อยวะ สวดสวดจากบาทนะครับขอบพระคุณหลายๆครับเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังใจขาดบ่ได้คือเงินแถม ขอบคุณหลายๆกันละกันครับเอาสำหรับช่วงนี้นะครับมอบหมายหน้าที่ให้กับ คุณอาจารย์เข็มทองเสียงใสนะครับบอกกับพี่กับน้องต่อกันละกันครับขอบคุณครับ
อ่ะ อยู่ไส